มาจ้าทุกคนวันนี้เราจะมาบอกต้นทุนของราคาขายน้ำแข็งนะคะ แล้วก็น้ำแข็งใส่น้ำอัดลมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพเสริมของแม่ดาวนะคะ นอกจากทำสวนแล้วแม่ดาวก็จะมาทำน้ำแข็งใสนะคะ โรยหน้าท็อปปิ้งของเรานะคะ แล้วก็มาขายน้ำอัดลมนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะมาบอกหมดเปลือกเลยนะคะว่าต้นทุนเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เริ่มจะขายนะคะ ในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้น้ำมันค่อนข้างแพงนะคะ สี่สิบสี่ บาทกว่านะคะ แล้วก็ข้าวของก็จะค่อนข้างแพง แต่ว่าเดี๋ยวแม่ดาวจะมาบอกต้นทุนของแต่ละตัวนะคะ ที่เราจะขายกันนะคะ ทุกคน อ่ะ มาเริ่มอย่างแรกกันเลยนะคะ ทุกคน นี้จะเป็น นี่นะคะ จะเป็นน้ำตาอูฐนะคะ เป็นน้ำหวาน อันนี้ที่แม่ดาวเลือกก็จะมีสีม่วง นี่ก็จะเป็นองุ่นนะคะ แล้วก็จะมีแอปเปิลเขียวนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสละ อันนี้จะเป็นรสโกโก้นะคะ จริงๆมีหลายสีมากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้แม่ดาวเลือกมาแค่สี่ สี่สีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะคะ อ๋อ แม่ดาวลืมบอกไปว่าอันนี้คือขวดละสี่สิบนะคะ ทุกคน ขวดละสี่สิบ แล้วก็อันนี้เขาจะมาเป็นเอ่อกล่องนะคะ กล่องละสามสิบห้าอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เป็นสีเดียวนะคะ นี่นะคะ อ่า อย่างเช่นอันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ อันนี้เอามาผสมกันนะคะ หลายสี สีเขียว สีเหลือง สีแดงผสมกัน ก็เลยจะเป็นสีเหมือนสีรุ้งนะคะ แต่จริงๆซื้อมาเป็นกล่องนะคะ กล่องละสามสิบห้าบาทนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ จะเป็นเยลลี่นะคะ เยลลี่จะเป็นถุงใหญ่นะคะ ทุกคน อันนี้ยังใส่ไม่หมดนะคะ ในขวด อันนี้จะเป็นเอ่อเจลลี่ของควีนนะคะ เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ นี่นะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวผง เป็นบุกนะคะ บุกคล้ายๆกับอ่าเนี่ย ถ้าทุกคนมองเห็นที่มันเลื่อมๆอยู่นะคะ จะคล้ายๆกับไข่มุกนะคะ แต่อันนี้เป็นบุกนะคะ อ่า อันนี้ถุงละสี่สิบห้าบาทนะคะ ทุกคน อันนี้ที่ซื้อมานะคะ ของติงฟงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเยลลี่นะคะ สีส้มแดงขาวเหลืองนะคะ นี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็น่าทานเด็กๆน่าจะชอบนะคะ นี่ถุงละเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะจะเป็นถุงหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี้ถุงละสามสิบแปดบาทค่ะทุกคน ร้านนี้ค่อนข้างน่ารักนะคะ เพราะว่าเขาจะใส่ราคาไว้หมดเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวช็อกโกแลตนะคะ เล็กๆนะคะ อันนี้ ยี่สิบบาทค่ะ ซื้อมาเป็นถุงถุงละยี่สิบนะคะ ขวดอันนี้แม่ดาวซื้อมาเองต่างหากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเรนโบว์นะคะ นี่ เรนโบว์ที่เด็กๆชอบ เรนโบว์ไลท์นะคะ คล้ายๆเม็ดข้าว อันนี้ก็ยี่สิบบาทนะคะ เป็นถุงพลาสติกเล็กๆนะคะ แล้วก็ อ่า อ่ะ คน บางคนอาจจะสงสัยว่าขวดล่ะ ขวดนี้แม่ดาวซื้อนอกเหนือจากบินนี้นะคะ ยกเว้นแค่กระปุก ขวดนี้อย่างเดียวนะคะ ที่ไม่ได้ซื้อในบินนี้นะคะ เป็นกระปุกละสิบบาทแบบนี้นะคะ ซื้อร้านสิบบาทนะคะ ที่มีของสิบบาทยี่สิบบาทนะคะ ทุกคนนี่กระปุกประมาณนี้ นะคะ อ่า โอเค อ่า ถัดมานี่นะคะ ก็จะเป็นนม นมข้นหวานนะคะ ของทีพอตนี่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะคะ ของควีน หกสิบห้าบาทนะคะ ทุกคน แล้วก็นี้นะคะ เป็นน้ำเชื่อมของมิตรผล สามสิบเจ็ดบาทค่ะ นี่นะคะ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น หูหิ้วนะคะ หูหิ้วสำหรับ แก้วนะคะ สิบหกออน ยี่สิบ ยี่สิบสองออน ถุงละสิบแปดบาทนะคะ อันนี้ทุกคน มีสองสี สิบแปดบาทเท่ากันนะคะ อ่า ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโอวัลติน นี้แม่ซื้อมา เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบกรัม อันนี้ก็จะเป็นกระปุกนะคะ สำหรับไว้ใส่ท็อปปิ้งช็อกโกแลตกับ นมข้นหวานนะคะ สามสิบบาทค่ะ มีสาม นี่นะคะ มีสามทางนะคะ ทุกคน เนี่ย มีสามช่องนะคะ อันนี้มันจะทำให้โรยสวยมากขึ้นนะคะ เวลาเราโรยไป บน บนท็อปปิ้งข้างบนของน้ำแข็งใสนะคะ แล้วก็ตัวน้ำอัดลมเหล่านี้นะคะ สังเกตว่าขวดไซส์จะแตกต่างกันนะคะ แต่แม่ดาวสามารถซื้อมาได้ในราคา สามสิบบาทต่อขวดทุก ทุกขวดเลยค่ะ ประมาณนะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ นี่ หนึ่งจุดห้า ลิตร ขวดใหญ่อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ ทุกคน นี่ หนึ่งจุดหก ลิตร นี้นะคะ อ่า เดี๋ยวแม่ดาวจะให้ดูบิลนะคะ ประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็มีแก้วนะคะ แก้ว เดี๋ยวแม่ดาวดูก่อนแก้วอยู่ไหน อ่ะ ตรงนี้ อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นแก้วนะคะ แม่ดาวเลือกสองไซส์นะคะ เพราะว่าเนี่ยเราจะไปขายที่หน้าโรงเรียนนะคะ ก็เลยจะขายไม่ค่อยแพงนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบสิบออนนะคะ สิบออนแม่ดาวก็จะขายแค่ห้าบาทเองค่ะ ทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นแก้วแบบทรงแบบใสๆนะคะ ไม่มีลวดลายนะคะ ก็จะถูกหน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทรงใหญ่นะคะ อันนี้สิบบาท แม่ดาวจะขายแก้วละสิบบาทกับห้าบาทนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ห้าสิบห้าบาทนะคะ ทุกคนได้หนึ่งร้อย ได้หนึ่งร้อยใบ อันนี้ก็จะไม่มี ลวดลายนะคะ ก็จะถูกหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบลวดลายก็จะประมาณหกสิบกว่าบาทนะคะ ทุกคน อันนี้แม่ดาวให้ดูราคาของตัวนี้นะคะ ตัวสิบออนนะคะ สิบออน สิบแปดบาทค่ะทุกคนได้ทั้งหมด กี่ใบเอ่ย ห้าสิบใบค่ะ แล้วก็อ้อหลอดนะคะทุกคน อันนี้หลอดแม่ดาวไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า จำราคาไม่ได้ แต่คิดว่าน่าจะไม่เกินยี่สิบบาทนะคะ เพราะว่าบิลเขาเขียนมาไม่ค่อยละเอียดนะคะ ทุกคนดูสิ แม่ซื้อมาห้า ห้าแพ็คนะคะ หลอดอันนี้ ห้าแพ็ค อืม แต่บิลเขาเขียนมาแบบเนี้ย อ่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก บาทนะคะ ทุกคน ก็ไม่รวมตะกร้านะคะ ตะกร้ากับโหลฝาสีเขียวไม่รวมนะคะ คือตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ที่แม่ดาวซื้อมานะคะ นี่นะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก บาทนะคะ ที่เราจะลงทุนกันวันนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องไปซื้อน้ำแข็ง ตอนบ่ายอีกทีนะคะ นี่นะคะ อันนี้แม่ดาวมาบอกบทหมดเปลือกเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่จะทำลองทำน้ำแข็งใสขายนะคะ แล้วก็โรยด้วยท็อปปิ้งน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทุกคนดูสิ อันนี้แม่ดาวก็เพิ่ง ลองจะไปขายที่หน้าโรงเรียนครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติเราทำสวน เวลาไปส่งลูกกลับมาเราก็จะมาทำสวนทำงานบ้านแบบนี้นะคะ แต่ว่าแม่ดาวก็อยากจะหารายได้เสริมนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ ใส่มาในคอมเมนต์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคน ตัวทีพอตนี้นะคะ ทุกคนก็อร่อยนะคะ แต่ว่าราคาเขาก็จะเบาหน่อยนึง แต่ว่าเขาก็อร่อยอยู่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตัวผงโอวัลตินโรยหน้าแม่ดาวก็ใช้ตัวนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน ยังไงฝากช่วยกดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจ ช่วย ซับสไครบ์ ให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรแม่ดาวจะมาตอบใต้คอมเมนต์นะ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้า